สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ลุงหนุ่มมีเหรียญดีนะครับของ จังหวัดสระบุรีนะครับ อีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญพระครูจรัส อริปุญโญนะครับ วัด อนุจรัสวงษารามนะครับ หรือที่เรียกกันว่า วัดฤาษีนุชจรัสวงษารามนะครับ หรือที่เรียกกันว่านะครับ วัดฤาษีนุชนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เรามาดูเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เหรียญพระครูจรัส อริปุญโญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้มีประสบการณ์มากนะครับ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง นะครับ สร้างเมื่อปี 2525 นะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับ มีประสบการณ์นะครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับเป็นเสือนะครับ เป็นเสือเพ่นแล้วก็มียันซ้ายขวานะครับ ครับเรามาดูรายละเอียดนะครับ <coughs> เหรียญหลวงพ่อจรัส นะครับ เป็นเหรียญนะลูก เนื้อนวโลหะนะครับ เหรียญลูกไข่นะครับ เหรียญนี้นะครับ พิเศษตรง เนื้อนวะนะครับ ขอบนะครับ ยก เป็นสันนูนนะครับ รอบเหรียญนะครับ ตรงกลางนะครับ มีรูปพระเดชพระคุณนะครับ พระครูจรัส นั่งขัดสมาธินะครับ อยู่บนอาสนะอาสน์นะครับ ด้านซ้ายนะครับเขียนว่า พระครูจรัส อริปุญโญนะครับ ด้านขวานะครับ เขียนว่าวัดฤาษีนุชจรัสวงษารามนะครับ ข้างล่างนะครับ เขียนว่ารุ่นหนึ่ง นะครับ นี่ครับ บอกว่ามีความสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ขอบข้างนะครับยกเป็นสันนะครับ ยกเป็นสันขึ้นมานะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นรูปเสือแผ่นนะครับ นี่ครับ แล้วมียันซ้ายและขวานะครับอยู่ข้างเสือนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับเขียนว่า อนุสรณ์สร้างพระอุโบสถนะครับ นี่ครับ รอยเจาะนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ หลังรอยเจาะนะครับจะต้องเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เหรียญรุ่นหนึ่งปี2525นะครับ รุ่น สิริมงคลเสริมบารมี หนุนดวงให้โชคปลดหนี้นะครับ หลังเสือเผ่นนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับมีความ เข้มขลังและมีประสบการณ์นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ Lung num เอานำมาให้ดูนะครับวันนี้ นี่ครับ ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อนวะ นะครับ นี่ครับ รอยเจาะนะครับจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับต้องเป็นเล็กๆและมีรอยปิ้นนะครับ ถ้าเป็นแบบ รูใหญ่ๆนะครับ แบบรูใหญ่ๆหลังแบบขรุขระนะครับแบบไม่เรียบนะครับไม่เรียบร้อย ซึ่ง สันนิษฐานว่าจะเป็น เหรียญไม่แท้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณดูนะครับว่าทุกวันนี้ก็ เหรียญไหนที่มีชื่อก็ จะสร้างเหรียญแบบขึ้นมานะครับ นี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ เหรียญหน้านะครับ คลิปหน้านะครับเรามาดูกันว่าลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับรู้ว่า อัปโหลดคลิปใหม่ไปนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ